Becastled เกมสร้างเมืองบริหารจัดสรรทรัพยากรจากนั้นก็สร้างกองทัพเพื่อป้องกันเมืองตัวเองจากการบุกโจมตีของข้าศึก ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในช่องนี้และเราก็เคยเล่นเกมนี้เมื่อนานมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นรายละเอียดการเริ่มเล่นใหม่โลกชื่อว่าติด แน่นอน รูปแบบแผนที่แบบพื้นที่ราบความยากระดับ Recruit เอ้ยเออมันก็จะน้อยไป Knight Veteran โอ้ผู้มีประสบการณ์อย่างนั้นละ Hero King กษัตริย์เลยนะแล้วก็ Divinity ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม เจ๊งยับ ความยากระดับสูงสุดนะระดับแปดนะก็เจ๊งยับนะครับ <laughs> ตอนนั้นเล่นไปเท่าไหร่วะเนี่ย
นะการตั้งค่าโดยปกติจะอยู่ที่ Recruit หรือคือระดับเกือบที่จะง่ายที่สุดแล้วนะครับนะแต่ว่าผมจะเพิ่มเป็น Veteran นิดหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันมีทั้งหมดแปดระดับเนาะ
โอ้โหห้าเท่านั้นเองนะซึ่งตอนนั้นก็เล่นยาวนะเล่นยาวจนมีเมืองใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีรูปเก่าอยู่นะในเมืองของผมเองนะครับเล่นเอาไว้ประมาณหนึ่งเลยนะยาวจนกระทั่งแบบ เออมันไม่มีอะไรทำในเกมนี้แล้วนะครับก็เลิกไปนะระดับห้าในตอนนั้นแต่ว่าอันนี้จะเป็นคลิปติดเล่นไปเรื่อยนะครับซึ่งคลิปติดเล่นไปเรื่อยในช่อง The Channel ก็คือการเล่นแบบเกมใดเกมหนึ่งหนึ่งตอนสั้นๆทำอะไรก็ได้ขำขันกันไปนะครับไม่เล่นยาวสำหรับคลิปนี้ก็แน่นอนว่าเราจะมา challenge ตัวเองนะลองเล่นระดับสูงสุดเนี่ยให้มันรอดสักวันสองวันเด้แต่มันก็เวอร์มากเลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมาแบบเอ่อเต็มที่แต่วันแรกนะที่เรามีทหารป้องกันเมืองแค่ไม่เกินสิบคนเท่านั้นเองนะก็สวัสดีคุณผู้ชมและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับหายไปนานกว่าสองเดือนนะสำหรับรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างเนี่ยก็เดี๋ยว รบกวนให้ไปอ่านเอาในชุมชนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดตรงนี้เนี่ยมันจะยาวมากๆเลยในชุมชนที่เขียนไว้ก็เรียงความเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอเคแล้วสำหรับตรงนี้เราจะเล่นให้มันแบบ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะได้เปรียบซึ่งก็ต้องเป็น Castle on Small Hill นะครับระดับความยากก็แน่นอน Divinity นะ ทรัพยากรใช่ไหม Abundant นะเยอะๆนะครับแล้วก็ Natural เนี่ยเอา Unlock เหมือนกันนะธรรมชาติรอบตัวเพื่อให้แบบ คือเราเราเล่นยากแล้วงั้นเราก็เอาเรียกว่าสิ่งรอบตัวให้มันอำนวยเราด้วยดีกว่านะแค่นั้นก็ ต้องบอกว่าขนาดนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าด้วยซ้ำแล้วไป เอาละมานะครับเริ่มเกมกันเลยอันนี้ก็คือ map นะครับแผนที่ที่ได้มาจากการ generate นะเกมนี้มันจะสร้างแผนที่ผ่านการสุ่มนั่นเองนะครับเราต้องทำการ regen map ใหม่ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะครับว่าแบบเออป้องกันยากแล้วก็ทรัพยากรอยู่ไกลทรัพยากรมันห่างกันมากเกินไปก็ต้องรีใหม่นะจนกว่าจะได้อันที่ถูกใจนะครับก็คือกดปุ่ม restart เกมไปเรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยต้องทรมานกับความแบบไอ้ปัญหาก่อนหน้าที่พูดไปเนี่ยยาวๆเลยทีเดียวถึงแม้ว่านี่จะเป็นคลิปติดเล่นไปเรื่อยนะครับเราจะเล่นกันแค่ตอนนี้ตอนเดียวนะมาท้าทายขำๆเราก็ต้องมีชัยภูมิที่ดีนะโอเคประมาณนั้นอืมนี่ก็เป็นคลิปที่ผมกะว่าจะมานี่ด้วยแหละมาซ้อมการพูดนะครับก็คือมันไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยคล่องนะก็มาซ้อมๆปากนะ warm warm ปาก warm warm คอกันนิดนึงก่อนจะกลับไปทำซีรีส์หลักนั่นเองโอเคในเรื่องของการเอ่อเรื่องเรียกว่าไงวิธีการเล่นนะครับเราจะไม่ลงลึกอะไรมากก็แล้วกันนะเราจะแบบอธิบายไปตามโอกาสนะครับอย่างเช่นอันนี้อันนี้จะเป็นปราสาทนะครับ castle นะเป็นหัวใจหลักของอาณาจักรถ้าเกิดว่าพังก็แพ้ทันทีนะครับง่ายๆเท่านั้นเลยนะเราจะวางตรงไหนก็ได้นะครับในพื้นที่สีเขียวที่มัน กำหนดให้เรานะเอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับตรงกลางเลยนะดีมากๆอืมจึ๊บ เรียบร้อยก็จะมีคนงานโผล่ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปสร้างนะครับโอเคอ่านี่เลยนะครับนี่คือจุดบ่งบอกว่าศัตรูจะเกิดตรงนี้นะครับนี่เป็นผลึกสีฟ้ากึ๋มกึ๋ยนะซึ่งศัตรูเนี่ยของเราเนี่ยเป็นนักรบพระจันทร์นะครับส่วนเราเป็นนักรบพระอาทิตย์ในการต่อสู้กันสงครามของกลางวันและกลางคืนเมื่อตอนกลางวันเราก็สร้างนะครับตอนกลางคืนเราก็รบนะพวกมันจะบุกมาในเวลากลางคืนเมื่อหลอดสีเหลืองข้างบนนะครับมันวนรอบเนี่ยก็จะเข้าสู่เวลากลางคืนมันจะบุกเข้ามาและทำลายปราสาทของเราเท่ากับเราแพ้นะครับถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันหมดหรือเรารอดจนเช้าอีกวันหนึ่งได้เราก็จะเอ่อ ก็แค่รอดรอดไปวันต่อไป <laughs> ยังไม่ชนะไม่มีชนะนะครับต้องรอดไปเรื่อยๆนะเป็นเกม Survivor นะครับโอเคลุยกันนะอย่างรวดเร็วนะครับเราจะสร้างบ้านนะเพื่อเพิ่มประชากรเอ่อไปเชือดแกะนะครับเพื่อมาทำอาหารนะขุดเหมืองตรงนี้เพื่อทำการเก็บเงินนะครับแล้วก็ตัดไม้นะครับเพื่อทำการเอามาสร้างบ้านอีกทีหนึ่งปึ๊บ วางไปเลย ส่วนคนงานของเราเนี่ยจะเกิดเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกิดอย่างนี้นะครับ <laughs> มันจะเกิดมานะครับจากไอ้ตรงปราสาทนะอืมโอเค ไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บไม้ให้ได้เยอะๆนะเยอะๆแบบเยอะๆไปเลยเอ่อเดี๋ยวต้องมา ต้องมาหาอาหารโอ้มีหมูตรงนี้นะครับเยี่ยมเลยนะเราจะซื้อโซนนะครับเราจะต้องขยายนะอาณาเขตของอาณาจักรของเราถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อโซนเนี่ยเราจะทำอะไรกับโซนนั้นไม่ได้นะครับต้องทำการเคลมก่อนนะจ่ายสี่สิบไม้เพื่อทำการเคลมพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็วางในส่วนของ sawmill เพิ่มเติมเข้าไปข้างในด้วยเพื่อทำการตัดไม้ด้านในนะครับ จึ๊บตรงนี้เราก็ในส่วนของ Hunter Hut นะครับเพื่อทำการล่าหมูป่านะหรือปั๊บโอเค ไปเลยไปเลยนะคนงานเกิดไม่ทันนะครับในช่วงแรกก็อย่างนี้แหละ มาดูกันว่าเราจะรอดได้สักแค่ไหนนะครับ <laughs> นับจากช่วงที่เราเล่นเนี่ยตอนนู้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่แบบเกมเพิ่งจะเปิดเลยนะครับหมาดๆเนี่ยตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเอ่อยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะหมายถึงว่า ยู ไอ ยังไม่สวยด้วยซ้ำนะครับตอนนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะความเปลี่ยนแปลงก็คือภาพสวยขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงแล้วก็ในส่วนของ ยู ไอ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีการเพิ่มระบบในส่วนของเอ่อไม่ชอบเลยอันนี้ <laughs> ตารางวิจัยนั่นเองนะครับเราไม่สามารถที่จะสร้างอะไรเลยก็ได้นะในตอนที่ทรัพยากรเราถึงแล้วนะครับแต่ว่าต้องมาทำการจ่ายค่าแลกเข้าก่อนหรือก็คือต้องวิจัยก่อนนะอย่างเช่นอันเนี้ย กำแพงไม้โง่ๆนะครับแต่ก็ต้องจ่ายไม้สี่ร้อยเลยนะในการที่จะปลดล็อกโอ้โหมันเยอะมากนะเว้ยไม้สี่ร้อยเนี่ยเอออันนี้ก็ทำการสร้างที่ฝึกนักธนูนะครับเราจะเอ่อสร้างนักธนูให้มาแบบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ต่อกรศัตรูน่าจะเป็นวิธีการที่ได้ผลที่สุดแล้วล่ะนะถ่วงเวลาด้วยนักดาบแล้วก็ธนูยิงในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับโอเค อ่าอย่างต่อมาก็คือต้องมีเงินไหมวะ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับเรามีคือถ้าเราสร้างทหารเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินให้กับพวกเขานะครับอืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไม้ไปใช้ในการ สร้างที่เก็บเงินก็อาจจะ อืมเดี๋ยวลองก่อนแล้วกันนะครับก็คือเดี๋ยวเราลองใช้วิธีการจุกนะแต่เราจะใช้ทหารดาบที่มันจะให้มาเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยก่อนนะครับแล้วก็ทำการใช้ทหารธนูยิงนะเอาทหารดาบล่อนะครับจุกไปจุกมาแล้วก็เอาทหารธนูยิงนะ เอาละเหล่าทหารหารของข้าในครานี้อาณาจักรของเราดูเหมือนว่าจะไม่มีกำแพงคุ้มกันแต่ว่าหากมองดูดีๆแล้วเราจะมองเห็นว่าอาณาจักรของเราก็มีกำแพงคอยคุ้มกันบ้านเมืองซึ่งกำลังยืนถือดาบและถือธนูอยู่ตรงนี้นั่นเอง <laughs> โอเคนะครับนี่เป็นแก๊งนักธนูนะแล้วก็แก๊งนักดาบของเรานะครับที่จะสามารถป้องกันเอ่อเอ่อหรือไม่นะหมายถึงว่าป้องกันอาณาจักรของเราไปให้รอดจากคืนแรกได้หรือไม่นะไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ขอภาวนาอย่างหนึ่งเลยนะศัตรูเนี่ยจะโผล่มาในแบบ มันสุ่มไงแล้วที่มันสุ่มออกมาก็คือโทร
Hello, mother.
โอ้เฮียเอ้ยโอ้โห พระเจ้าโทรเลือดพันสองนะครับแต่ว่าคาดว่าใช้นักธนูลุมยิงเนี่ยน่าจะโอเคเดี๋ยวเราจะให้นักดาบล่อนะครับอย่างที่เราว่าเมื่อกี้ โอเคแล้วแหละดีดีอย่าปะทะครับอย่าปะทะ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 อย่างนั้นโทรตายแล้วโทรตายแล้ว โอเคจุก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 ตรงวิธีนี้แหละวิธีนี้แหละ เอายิงดิเฮ้ย เออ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 ไม่ต้องสู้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 ทิ้งไปคนหนึ่งทิ้งไปคนหนึ่งทิ้งไปคนหนึ่ง เออยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละ แม่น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 อย่างงั้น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 เออ ไม่ใช้วิธีนี้ไม่น่ารอดว่ะเพราะว่าไอ้โทเมื่อกี้นะครับไอ้ตัวยักษ์เมื่อกี้มันตีแรงมากเว้ยแล้วมันตีแบบตีเป็นหมู่กระจุยกระจายนะบ้านแบบบ้านเบิ้มได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นโอเค อืม รอดไปได้นะครับนี่คือคืนที่หนึ่งนะเราก็รอดไป ถ้าเกิดว่าไม่ใช้วิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตอน พอผ่านไปนะครับพอผ่านวันไปก็อย่างที่เห็นเลยนะครับต้นไม้ก็จู่ๆก็แบบโอ้โหปึงปังนะโตแบบโตทันทีนะ <laughs> เราก็สามารถที่จะเอ่อ reproduct นะครับทั้งหมดของเรากลับคืนมาได้อ่ะวันแรกรอดไปแหละต่อไปขยายมาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับจ่ายไม้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบเพื่อที่จะไปเก็บอาหารตรงนี้เพิ่มน่าจะต้องใช้ฟาร์มหรือเปล่าสำหรับเจ้าพวกแกะพวกนี้นะครับโอเค อืม จุ๊บนะเสียไม้ไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับข้างบนตรงนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบเคลมได้เพื่อไปตัดไม้นะใดๆก็ตามต้องเคลมเพื่อที่จะตัดไม้เพิ่ม เดี๋ยวเราจะทำการล้อมกำแพงแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องล้อมส่วนบนของเมืองเอาไว้นะคงต้องใช้ไม้ปริมาณมหาศาลเพราะฉะนั้นก็ต้องมีในเรื่องของการตัดไม้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็กระจายในเรื่องของบ้านเรือนเนี่ยไปรอบๆนะครับกระจายเรื่องของบ้านเรือนไปรอบๆทำไมนะก็คือเดี๋ยวศัตรูจะบุกตรงไหนคราวนี้ใกล้ๆเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราวางบ้านวางเรือนอะไรของประชาชนเอาไว้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกำแพงครับก็คือเดี๋ยวมันก็ต้องเดินผ่านใช่ไหมศัตรูก็ต้องแวะตีก่อน <laughs> ไม่มีกำแพงเอาบ้านประชาชนเป็นกำแพงก่อนก็ได้ อือแต่พูดก็พูดเถอะสร้างกำแพงชุดหนึ่งนี่ก็คือกินไม้ไปเป็นร้อยๆนะครับสามร้อยพระเจ้าช่วยโอ้เออสองร้อยยี่สิบห้านี่ได้อยู่วางไว้นี้ก่อนนะครับไอ้สามร้อยนี่เอาไว้ก่อนนะแล้วกำแพงเนี่ยต้องสร้างแบบล้อมนะไม่ล้อมนะครับหมายถึงว่าไม่บรรจบกันนะมันจะอ้อมนะมันจะอ้อมเนี่ยไอ้ช่องอย่างเงี้ยไอ้ช่องอย่างเงี้ยถ้าเป็นเกมอื่นนะจะเดินผ่านไม่ได้นะแต่ไอ้เกมนี้ไม่นะครับไอ้ช่องเนี้ยมันเดินได้นะ <laughs> เราโดนแน่นอนนะถ้าเกิดว่าเราไม่ล้อมเอาไว้นะครับโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวปิดมาถึงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ไปแบบนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะทหารธนูจะอยู่ข้างในนะช่วยกันยิงนะหรือไม่ก็อาจจะเอาทหารดาบไปจุกเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะถ่วงเวลาไม่ให้มันตีกำแพงเอาโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจ่ายไม้ไปตรงนี้สักหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำการฝึกทหารดาบของเรานะครับเพื่อเพิ่มเติมหน่วยจุกนะไม่ใช่หน่วยแบบว่าแท้งนะหน่วยจุกนะครับต้องจุกเอาตอนนี้ ทหารธนูเพิ่มเติมอีกสอง เมื่อชาวเมืองของเราเริ่มเยอะนะครับพวกเขาก็จะเริ่มเกิดช้าเจ้านี่คือ tavern นะเดี๋ยวก็คือโรงเตี๊ยมนะโรงเตี๊ยมซึ่งจะทำให้ประชาชนของเรามีความสุขอยากจะเกิดในเมืองเรามากยิ่งขึ้น <laughs> แปลกๆนะครับประมาณนั้นแหละนะ ก็เป็น item สำหรับการเพิ่มนะอัตราการเกิดของประชากรของเรานั่นเองซึ่งมันก็จะช้าลงเรื่อยๆผ่านทางค่าความสุขตรงนั้นแหละนะ mood นะครับเนี่ย spawn rate นะอืม ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแต่ว่าผมไม่ได้มีเวลาไปปั๊มทหารเพิ่มเลยหมายถึงว่าปั๊มทหารในเนี่ยทหารดาบนะครับจึงมีทหารดาบอยู่แค่สองคนเท่านั้นในการที่จะวิ่งจู๊ อืมอีกอย่างคือมันเกิดตรงนู้นเนี่ยมันจะเดินอ้อมทางไหนวะ ตรงนี้มานี่ได้ไหมไม่ได้นะครับแปลว่ามันต้องขึ้นมาทางนี้เท่านั้นโอเคทางนี้เท่านั้นก็ไกลหน่อยนะหนูนะ <laughs> เอาละมานะครับดูซิว่าวันที่สองนี่จะรอดไหม อืมได้กินตุ่ๆว่าจะลำบากนะครับมากๆเลยด้วย เอาล่ะถึงเวลาแล้วอีกเก้าวินาทีพวกชาวเมืองทั้งหลายจงเข้าบ้านเข้าช่องพวกแกซะไป นะอืมส่วนเดี๋ยวเราจะเอาทหารดาบของเราเนี่ยไปลากศัตรูนะครับ ลากศัตรูเพื่อที่จะให้ทหารธนูของเรายิงเพราะเพียงอย่างเดียวเลยก็ เงาแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวดิคือมันเพิ่งจะวันที่สองมึงใช้ Siege Engine แล้วเหรอ โอ้โหบ้าบอคอแตก เออโอเคมี troll สองตัวครับโชคดีศัตรูไม่เยอะนะไอ้ troll เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีทหารธนูเยอะเนี่ยเราไม่ต้องกลัวมันก็ได้นะเราใช้วิธีการลุมยิงเอานะครับ ลุมยิงจัดไป โอเคนั่นแหละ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 อุ้ยมันไปชิดแล้ว อุ้ยกำแพงแข็งกำแพงแข็ง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตายนะครับสบาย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 ตรงนี้ตรงนี้ ยิงไปยิงไปส่วนข้างล่างตรงนู้นก็มีทหารศัตรูมาคุ้มกันสองตัวนะครับเราจะยังไม่ไปวุ่นวายกับมันนะครับให้ตรงข้างบนนู้นเสร็จก่อนนะเร็ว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 ล่างต้องการความช่วยเหลือ โอ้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 มีตัวหนึ่งวิ่งมามีตัวหนึ่งวิ่งมา โอ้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 มันปั่นโดนด้วยวะ ยิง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 นั่นแหละโอเคให้มันเป้านิ่ง ดีอาจจะตายคนหนึ่งฝั่งเรา โอเคเอ้ยหนีได้ป่ะหนีได้ป่ะหนีไปหนีไป นั่นแหละนั่นแหละอ่าอย่าอย่าอย่า ยิงให้โดนสิโว้ย ไปตรงนู้นตรงนู้น ยิงให้โดน ยิงไม่โดนเลยมาเด้มาเด้มาเด้ไปนู้นไปนู้นแล้วมันจะอ้อมไปไหนวะน่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่า อ๋อรู้ละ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 มันจะไปพังของเรานะครับจะตาย ไม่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  ถึง ทันไหมไหนดูซิเปิดประตูซิออกมาออกมาออกมา ทันไหมทันไหม อ่ะดูเหมือนว่ามันจะโอเคโอ้โห ฆ่ามัน ยิงนั่นแหละโอ้ยไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวสร้างใหม่ได้เนาะมันไม่น่าจะแพงเท่ากับสร้างใหม่ข้างหลังนะครับเรียกว่าซ่อมนะเนี่ยโอเควันที่สามเลยครับมาถึงเมืองของเราก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคซ่อมได้นะครับใช้ไม้สามร้อยโอ้โหเท่ากับที่สร้างนี่หว่า ไปไปมามามันก็ดูจะไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับพอเราใช้วิธีที่แบบไม่ได้สู้แบบซึ่งหน้ากับศัตรูเราก็พอจะเอาตัวรอดไปได้นะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็กลายเป็นความอันตรายต่ออาณาจักรเอ่อโดยที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็คืออาหารหมดเว้ย
<laughs> คืออาหารตอนนี้เรามีแค่สองที่ก็คือเลี้ยงแกะตรงนี้นะครับ แล้วก็หาหมูป่าข้างบนเอ่อไม่พอว่ะอืมไม่พอแล้วอาหารที่หาได้โดยรอบบ้านเราก็ดูน้อยซะด้วยนะ พื้นที่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากนะ ประตูเข้าได้แค่สองทางนะครับ ข้างหลังเป็นเหว แต่ข้างหลังเป็นเหวนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมเว้ย ศัตรูบุกเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าเราก็ลงไปไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้มีเอ่อแกะให้เลี้ยงนะครับ สามารถไปเอาอาหารได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าส่งคนงานไปเนี่ย คือคนงานมันต้องไปที่ที่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเดินผ่านประตูอ้อมมาด้านหลังเว้ย ฝั่งนี้จะเจอหมาป่า ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ก็คือไปทางไหนไม่ได้ตายทั้งคู่ <laughs> เราต้องไปเคลียร์รังหมาป่าหรือไม่ก็ต้องหาวิธีอื่นนะครับ ซึ่งวิธีอื่นที่ว่านี้ก็จะมีเอาวัวตรงนี้นะครับ แต่ว่าศัตรูมันดันจะมาเกิดตรงนี้พอดีนะครับ การที่ศัตรูจะมาเกิดตรงนี้ทำให้เราไม่สามารถที่จะยึดโซนได้นะครับ ใน turn นี้ โอ้โห พระเจ้าช่วยเอ่อแย่แบบแย่มากในตอนนี้ เอาไงดีวะเนี่ย อาหารหมดจะเกิดอะไรขึ้น อาหารหมดก็อย่างง่ายๆเลยนะครับ คนของเราจะหิว พอหิวก็จะตายเท่านั้นแหละนะ ไม่ได้มีอ่าความร้ายแรงอะไรซะที่ไหนเราจะบ้าหรือไง โคตรร้ายแรงเลยต่างหาก เอ่อ ก็คือตอนนี้กำลังมองว่าจะยึดโซน แล้วก็มาตรงนี้เพื่อที่จะไปเก็บหมูตรงนี้ อาจจะพอช่วยบรรเทาได้บ้างนะครับ โอเค ตามนั้นก็แล้วกันเนาะ อืม ยึดนะครับ แล้วก็ยึดตรงนี้ สองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ทำการสร้างประตูตรงนี้ อ่า แล้วลงไปเพื่อที่จะไปสร้างที่ล่าหมูตรงนี้ โอเค น่าจะดีนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเรารื้อนะครับ ในส่วนของเอ่อที่ตัดไม้เนี่ยออกไปหนึ่งที่นะครับ ย้ายคนไปตรงนู้นนะ แล้วก็เปลี่ยนไปตัดไม้ข้างล่างแทนนะ อืม แล้วก็สร้างบ้านอาจจะไม้หมด <laughs> ไม้หมด <laughs> โอ้ก็ศูนย์แล้ว โอ้ ถ้าศูนย์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ดูจากค่าหารเราได้เลยนะครับ เอ่อ มันจะเลือดมันจะลดอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม มันลดนี่หว่า อ๋อ มันไม่ได้หมดซะทีเดียวนะ มันก็ยังพยายามเพิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าเลือดทหารเราจะลดครับ เวลาที่เอ่ออาหารหมดนะ โอเค ตอนนี้ก็เอ่อเหมือนกับความความสุขไม่มีด้วยนะ ให้ตายเถอะ เอามาล่าหมูด่วนๆเลย ด่วนๆเลย ตัดมงตัดไม้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไปขุดเหมืองหาเงินอะไรก็ว่าไปนะ ดูทรงแล้ว คือมันก็ยากเหมือนกันนะ ที่จะแบบเมนเทนในเรื่องของแบบ ป้องกันก็ต้องป้องกันใช่ไหม เราเอ่อการสร้างเมืองก็ต้องสร้างเมืองเนี่ย มันก็คือ ค่อนข้างจะทำให้เราเนี่ย เอ่อเสียศูนย์ได้ง่ายนะครับ แล้วทหารเราก็มีได้ไม่เกิน ยี่สิบ นาย ตอนนี้ก็ สิบเก้า นาย โอ้ แย่มาก เพิ่มได้ยังไงก็ต้องเพิ่มจากการอัปเกรดตรงนี้ครับ หนึ่งร้อย เหรียญแล้วก็ แปดร้อย ไม้ อัปเกรด Army นะ Army Increase เอ่อ Increase Army Limit อ่านสลับสมัยนะ อืม ก็ไม่ยาก แต่ว่าไม้ต้องรอก่อนแป๊บนึง โอเคไม้แปดร้อยนะแล้วก็เงินหนึ่งร้อยอัพเลย เอา อัพไม่ได้แฮะ อ๋ออย่าบอกนะว่าต้องอัปเกรดขั้นแรกให้ได้แบบให้ตายเถอะต้องอัพให้ได้ขั้นแรกสามชิ้นก่อนนะครับสามอัปเกรดก่อนโอเคเอาเป็นโกดังเก็บของ Market Stone Mining Stone Mining ก็ดีนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปขุดหินอยู่ดีนะครับอืม อืม Iron Working มีเหล็กด้วยนะแต่ก่อนมีไหมว่าเหล็กไม่มีใช่ไหม ถ้างั้นเอา Stone Mining แล้วก็ Warehouse อ้าว หมดพอดี <laughs> ไม้กู <laughs> ไม้หมดพอดีเออแล้วนี้ไม่สามารถที่จะกดได้เออต้องรออยู่ดีนะครับแปลว่าเราจะต้องสู้ในวันที่สามแบบที่ไม่มีทหารเพิ่มเติมจากเดิมอ่ะเนี่ยนี่มันจะน้อยเกินไปนะทหารเราอ่ะอืม นี่มีแปดนายนะครับทหารธนูนะแล้วก็ทหารดาบมีสองนายเฮ้ยได้ยังไงวะ เรามีทหารทั้งหมด สิบเก้า wounded unit อ๋อ มีทหารที่บาดเจ็บด้วยอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย wound unit นะครับมีทหารบาดเจ็บอยู่เก้านาย อะไร สิบเอ็ด wound เก้า mechanic อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหายแล้วแปลว่าต้องมีการรักษาอะไรงั้นเหรอ เอาละทหารสิบเอ็ดนายกับค่ำคืนที่สามที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อกด spacebar นะครับเรามีทหารสิบเอ็ดคนบาดเจ็บเก้าคนเอ่อพออ่านดูละเอียดแล้วเนี่ยก็คือเราต้องสร้างโรงพยาบาลด้วยนะในการที่จะฟื้นคืนทหารที่ตาย โอ้ my god แต่ก่อนมีอย่างนี้ไหมวะถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอหรือเป็นเพราะว่าความยากระดับสูงสุดวะเนี่ย แต่ก่อนนี่คือถ้าทหารตายก็แค่สร้างใหม่เพราะวะอันนี้คือต้องรักษาเหรอโอ้ my จะเป็นอะไรที่แบบว่าลำบากมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่มีเนี่ยตอนเนี้ยแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าไอ โรงพยาบาลอะไรนั่นน่ะมันอยู่ไหนนะครับมันอาจจะอยู่ คาดว่าน่าจะอยู่ training camp หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นหรืออาจจะอยู่ตรง barrack นี่เลยก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน อืมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่า <laughs> ตัวมาแล้วนะ ข้าศึกมาด้วย Siege Engine นะครับและสองอันนะครับแล้วก็มีทหารมาตามติดมาด้วยนะเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มใหญ่ครับผมชิบหายแล้วเออยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกรอก่อนรอก่อน ไปนั่นแหละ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  เอาไอ้ตัวนี้เอาตัวเอ้ยหนียังไงดีวะตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าเพราะยังไงเราก็ต้องใช้โอ้โหไม่ได้วะไม่ได้วะเอ้ยโอ้ จบแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ย วะไม่ได้วะเอ้ยโอ้ จบแล้วเฮ้ยเอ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 ้าเอ้าเฮ้ยกูกดตรงนี้เอ้ย เอ๋เราจะเดินวนทำมะเขืออะไรวะ เฮ้ยประตูปิดประตูปิดประตูปิดเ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 ข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 ไอ้ข้างนอกก็ช่างมันละดูฟังจากเสียงแล้วไม่น่าเหลือนะครับโอเคเฮ้ยดูมันดี โอ้ my god นะครับตามที่ผมบอกเลยคุณผู้ชมมันได้ทำการเดินอ้อมไต่เขาเพื่อจะอ้อมไปฝั่งโน้นโอเคจบแล้วไอ้เหี้ย จบแล้วครับแบบนี้ไม่น่าจะรอดไปได้นะโอ้โห เอ่อดูเหมือนว่าหมาป่าจะอยากจะมาร่วมวงนะครับวิ่งอ้อมเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไม่ได้สั่ง เอาเอาเอา โอเค ไอไอ้บั๊กพวกนี้ยังไม่แก้กันเนี่ย มันจะมีบั๊กหนึ่งคุณผู้ชมแบบว่าศัตรูเอ้ยไม่ใช่ทหารเรามันจะเดินหาศัตรูเองอ่ะโอเคผมยอมแล้ว ถ้าจะเล่นโหมดนี้นะความยากระดับสูงสุดนะครับต้องซ้อมก่อนว่ะแบบว่าต้องแบบเป๊ะในเรื่องการสร้างมากกว่านี้แล้วก็ทรัพยากรอะไรเงี้ยต้องเก็บให้ได้เยอะๆเออต้องรีบอัพ barrack เว้ยเท่าที่คิดเนี่ยอืมใช่ต้องรีบอัพพวกวิจัยขั้นแรกให้เร็วที่สุดแล้วก็อัพ barrack ถึงจะมีทหารได้เยอะๆ แบบนี้มันไม่พอเว้ยมีแค่ยี่สิบคนไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่าตายไปตอนแรกเยอะนะนี่ก็มันก็น่าจะ รื้อถอนบ้านแล้วละนะครับรื้อเลยนะเต็มที่เลยพวกแกไม่เหลือทหารมาให้ต่อต้านแล้วตอนนี้ <laughs> เออโอเค ก็จะได้จบคลิปกันไปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Becastled นะย้อนกลับมาเล่นในติดเล่นไปเรื่อยนะครับแล้วก็เป็นการย้อนกลับมาทำคลิปในช่องอีกครั้งหนึ่งของผมด้วยนะครับหลังจากหยุดไปนานนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขออภัยที่หายไปนานนะกลับมาแล้วนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปซ้อมนะครับแบบวอร์มคอนะวอร์มคอรอไปทำคลิปอื่นๆต่อนะแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมาตามปกติแล้วนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและรอคอยนะครับขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณมากช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ได้มาตอบหรือมาอะไรมากเท่าไหร่นะ interact อะไรในช่องนี้ไม่ค่อยมีเลยนะครับจากผมเนี่ยเพราะว่าก็ต้องโฟกัสนะต้องโฟกัสไม่อยากจะวอกแวกนะครับก็เลยทิ้งช่องไปเลยนะในช่วงสองเดือนนี้นะครับสองเดือนที่ผ่านมาไปสองเดือนนี้เดี๋ยวโอเคขอบคุณมากครับอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับเร็วๆนี้นะขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านที่ยังอยู่ขอบคุณจริงๆครับผมเจอกัน เอ้ยแต่จะว่าไปเรารอดนะเฮ้ย <laughs> ศัตรูมันตีเมืองเราไม่หมดเว้ย